สวัสดีครับครูบาอาจารย์เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมกริ่งนะครับ กริ่งของ สมเด็จโตนะครับที่สร้างไว้ประมาณปีพศสองพันสามร้อย แปดสิบ สอง ถึงพศสองพันสามร้อยเก้าสิบแปดนะครับ ไม่รู้ว่าตำรา ใครจะแม่นกว่ากันนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลยหยิบพระองค์นี้มาให้เพื่อนๆครูบาอาจารย์ได้ชมพิจารณาด้วยกันนะครับ นะฮะ ครับกริ่งของสมเด็จโตนะครับผม เดี๋ยวชมด้านหลังนะครับพี่น้อง ครับนี่ชมมูลเหตุด้านหลังนะครับ มูลเหตุด้านหลังนะนี่เป็นเนื้อวันนะเนื้อทองเหลืองนะครับผม ทองเหลือง ครับเนื้อทองเหลืองนะครับ ครับด้านข้างนะครับ ชมอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับอีกด้านหนึ่ง สั่นหน่อยนะครับมืออาจจะสั่นหน่อย นะครับเจอ เขาเรียกว่าเป็นน้ำ น้ำทองแดงนะครับทองแดงกับสังกะสีนะครับออกมาก็จะเป็นทองเหลืองนะครับมันจะมีน้ำน้ำทองเหลืองเขาเรียกว่าน้ำน้ำทองนะครับน้ำทองเหลือง ครับ นี่ฮะแดงๆนี่นะครับผมแดงๆนี่ครับแดงๆเรื่อยๆนี่นะครับนะฮะ พระเก่านะครับ นะฮะ พวกนี้มันถ้าความเก่าเนี่ยมันจะออกมาจากเอ่อจากผิวพระนะครับผม ไม่เหมือนกับพระใหม่พระใหม่เนี่ยถ้าเป็นพระใหม่พระแต่งเนี่ย ผมบอกไงก็มันก็คือพระแต่งอะ บางครั้งเราเอามือถูๆก็ออกแล้วหลุดหลุดออกหมดแล้วครับแต่ถ้าเป็นพระที่เก่าที่ออกจากอายุจริงๆเนี่ย บอกว่าเจ้าถูไปโลด นะนี่ครับ องค์นี้ก้นอุดกริ่งนะครับผมกริ่งดังนะครับ อ่าก้นอุด ก้นอุดกริ่งนะฮะ ครับผม นะฮะ ดูทองเหลืองก็จะประมาณนี้ แล้วคราบแดงๆก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นพระเก่านะครับอันนี้ก็ สองพันสามร้อยแปดสิบ ถึงสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด อ่าก่อน ก่อนสองพันสี่ร้อยนะครับก็อายุก็ร้อยร้อยโอ้ ร้อยกี่ปีแล้วครับเนี่ย ผมคำนวณไม่ถูกครับให้พี่น้องคำนวณเอง ครับผม นะฮะเดี๋ยวดูองค์รวมๆเลยครับ นะครับก็ว่าไม่มีสิ่งใดครับที่จะถูกใจใครได้ทุกเมื่อนะครับ อย่างพระองค์นี้ครับบางท่านก็อาจจะถูกใจนะครับ บางท่านเออไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะครับ อย่างเหมือนกับผมทำช่อง YouTube เนี่ยครับที่เอาพระเอาอะไรสรรหามาให้ ทุกๆท่านได้ได้ชมได้รับชมกันนะฮะก็บางท่านอาจจะถูกใจนะครับ บางท่านก็ไม่ถูกใจผมก็ไม่ว่าแล้วครับ ครับผมก็ต้อง ขอบคุณนะฮะเพราะบางครั้งก็มีคำติฉินนินทา อ่าบางครั้งก็มีคำชม มันก็เป็นเรื่องปกติครับของมนุษย์โลกครับ เป็นอย่างนี้เยี่ยงนี้แหละครับ มนุษย์โลก ไม่มีอะไรที่จะทำให้ถูกใจใครได้ทุกเมื่อหรอกครับ พระเช่นเดียวกัน บางคนแค่เขาเขาหล่อมาอย่างเงี้ย บางท่านก็บอกว่าไม่สวยไม่หล่อ เอ้า ก็เขาหล่อมาอย่างเงี้ย งานช่างเขาฝีมือเข้ามาอย่างเงี้ย จะให้เขามันเป็นยังไงล่ะครับ จริงไหมครับ ท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านไปประมาณนั้น ท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องบูชาไม่ต้องเช่า ไม่ต้องกราบไหว้พระน่ะ แต่เวลาท่านตายไปล่ะ ท่านไม่ชอบเวลาท่านตายอ่ะ ไม่ไหว้พระไม่กราบพระเวลาท่านตาย ท่านจะไปฝังที่ไหน ท่านจะเอาพระมานิมนต์นิมนต์พระมาสวดมาอะไรไหมผมถามตรงๆครับ ประมาณนั้น นะครับ เนี่ยแนวทางของศาสนาเป็นอย่างเงี้ย บางคนบอกอุ้ยพระอยู่ที่ใจเขาว่า พระอยู่ที่ใจก็ ไม่แขวนพระหรอกครับ พระอยู่ที่ใจเอาก็แล้วแต่ท่านครับ แต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมศรัทธาพระ ผมกราบไหว้พระ ฮะ ผมศรัทธาพระผมกราบไหว้พระอย่างอย่างน้อยๆครับ เป็นพระเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับ พระพุทธองค์เป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นสรณะของของของผมฮะพระธรรมของพระพุทธองค์นี่ก็เป็นพระธรรมที่ สอนฮะสอนได้ทุกชนชั้นครับ ทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะคนไม่ว่าจะเป็น ภูตผีปีศาจเทวดายมโลกอะไรเนี่ยคือพระธรรมของพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนทุกอย่างครับ เป็นแนวทางครับ อ่ะเป็นแนวทางให้พวกเราดำเนินตามปฏิบัติตามนะครับ ไม่เหมือนกฎหมายนะครับ พี่น้อง กฎหมายบ้านเมืองเนี่ยแก้กันแล้วแก้กันอีก แก้กันแล้วแก้กันอีก แก้ก็ยังไม่ได้ดีครับ แก้แล้วแก้อีก แก้แล้วแก้อีกนะเดี๋ยวคนนั้นก็เปลี่ยนเดี๋ยวคนนี้ก็เปลี่ยนนั่นแหละครับ คือกฎหมายที่มันกฎหมายในชีวิตประจำวันก็ถ้าผมแนะนำให้ถ้าเอากฎหมายเนี่ยแบบมาเอาแบบ อ่าเป็น พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย ไปเป็นแนวทางในการร่างกฎหมายเนี่ย ผมว่ามันจะใช้ได้ตลอดไปและใช้คู่ประเทศไทยและก็จะไม่มีวันลบ นะครับ เพราะใครจะไปกล้าไปลบคำสอนของพระพุทธองค์ล่ะฮะ ไม่เหมือนกฎหมายนะเพราะบางครั้งเอาคนไม่ เอาคนอิโหนอิเหน่ไปเขียนกฎหมายแล้วใครจะศรัทธาได้ยังไงล่ะครับก็ลองเอากฎหมายของ พระพุทธเจ้าเนี่ยเอากฎหมายของพระธรรมเจ้าเนี่ยไปเขียนกฎหมายออกกฎหมายให้คนปฏิบัติตามดูสิครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ผมเชื่อได้ว่ากฎหมายของพระพุทธองค์เนี่ย กฎของพระพุทธองค์เนี่ย ผมว่า ช่วยให้ พี่น้องประชาชนพี่น้องคนไทยเนี่ย มีความสุขแน่นอน ครับ เราอยู่ใต้ศาสนาพุทธครับ ศาสนาพุทธเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นแหละครับ ก็ชมพระนะครับที่ที่ที่หยิบพระมานี่ก็คือว่า เตือนนะครับเตือนสติเตือนเอ่อ เตือนทุกๆท่านนะครับ อย่างน้อยพระนี่แหละคือคือ ที่เตือนนะครับเตือนนะครับเตือนสติเตือนอะไรทุกท่านนะครับจะทำความเลวก็ให้นึกถึงพระ อาจจะทำความดีก็ให้นึกถึงพระนะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าข้าไอเราไม่เราไม่ตาย เรายังอยู่ ก็ใช่ครับพระพุทธเจ้ายังอยู่ยังไม่ตายครับ ยังอยู่คู่กับเรานั่นแหละครับ ท่านนึกถึงเรา เราก็จะมาหา ก็เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องจริงครับนึกถึงเราเราก็มาหาพระพุทธองค์บอกว่า ไม่เคยตาย ครับพระธรรมของพระพุทธองค์ไม่เคยตายเป็นหลักธรรมที่ เที่ยงแท้แน่นอนครับก็ฝากทุกๆท่านนะครับ ได้คิดถึงบุญคุณของพระพุทธองค์นะครับหลักธรรมของพระพุทธองค์ที่สั่งสอนนะครับ ทุกคนแล้วก็จะไม่มีโจรไม่มีขโมยครับไม่มีคนเลวนะครับถ้าใช้หลักธรรมของพระพุทธองค์ไปดำเนินชีวิตเนี่ยฮะ ทุกคนจะมีสุขกันทุกคันนะครับไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันครับ น่าอยู่ได้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับผม